สวัสดีค่ะทุกคนพี่แป้งชมนะคะลงคลิปนี้ตอนเวลาตีสี่นะคะ บอกเลยว่าของยิ่งเหลือเยอะมากๆแถมวิธีการทำก็ง่ายภายใน สิบห้า นาทีค่ะ นั่นก็คือกระเป๋าน้องไมโครเวฟนะน้องที่มีเด็กโผล่ออกมาบอกเลยว่าแอบดูซาดิสนิดนึงนะคะแต่น้องๆเขาแจกตั้ง หมื่น ชิ้นนะคะต้องมีแล้วแหละ อย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องทำการเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้น้องใต้คลิปนี้ก็ยืนยันอะไรให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเนี่ยน้องๆต้องเข้ามาเว็บไซต์นี้นะคะ ตามที่แป้งเนี่ยส่งลิงก์ให้ด้านล่างนะคะ แล้วกดด้านบนนะคะที่คำว่า login นะคะน้องๆที่อยู่ด้านบนขวานะคะเมื่อน้องกดปั๊บนะให้เลือกตัวไอคอนที่มันเป็นรูป Roblox ตามที่แป้งชมมาได้เลยนะคะ ไม่ต้องพิมพ์อะไรค่ะ เพราะเราจะต้องล็อกอินผ่าน Roblox ของเราเท่านั้นนะคะพอกดปั๊บนะให้น้องกดปุ่มสีขาว แล้วเลื่อนลงมากดปุ่มสีฟ้านะคะ แล้วรอปุ่มสีฟ้าอีกทีหนึ่งแล้วกดได้เลยค่ะ จากนั้นน้องก็ยืนยันชื่อของน้องๆให้ถูกต้องกดปุ่มสีเหลืองแล้วก็เลือกเกมอะไรก็ได้นะสักหนึ่งหรือสองเกมนะคะ แล้วน้องเจอตรงนี้น้องกด skip ไปได้เลยนะคะ ข้างๆปุ่ม next นะคะ แล้วก็เลือกอวตารของเรา แล้วกด next ไปแล้วกด skip นะคะน้องๆแล้วก็กด finish ได้เลยค่ะสำหรับน้องๆคนไหนที่เคยลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยไม่ต้องลงซ้ำนะคะเพราะเราลงทะเบียนไปหนึ่งครั้งแล้วก็คือเราเล่นได้ยาวๆเลยนะคะ เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และเมื่อน้องๆเข้ามานะคะน้องๆแค่เล่นตามเกมของเขาไปนะคะ quest นั่นก็คือน้องๆเนี่ยจะต้องชนะทั้งหมด ห้า ครั้งนะคะหรือ ห้า win นั่นเองค่ะจำนวนสต็อกเนี่ยจะอยู่ด้านล่างก็เช็คก่อนนะคะ ว่าของตอนนี้เหลือเท่าไหร่และทำทันหรือเปล่า และการเริ่มเกมนะคะให้น้องเข้ามารอในวงกลมตรงนี้นะคะจะมีคนเข้ามาอยู่แล้วค่ะน้องๆสังเกตได้จากนั้นรอคนเข้ามาครบ สี่ คนหรือ หก คนนะคะ เกมก็จะเริ่ม จากนั้นนะคะน้องๆเขาจะให้น้องเลือกด่านหรือเลเวลความยากนะคะว่าน้องจะเล่นในระดับไหนนั่นเอง และการเล่นนะคะหากน้องๆเนี่ยเป็นฆาตกรก่อนนะคะน้องๆจะต้องจับเด็กให้ได้นะคะ แล้วเอาเด็กเนี่ยไปยัดในตู้อบผมบอกเลยว่าซาดิสมากพี่แป้งก็งงว่าเกมแบบนี้มันออกมาได้ยังไงนะคะ สมมติว่าเขาจะชี้อยู่ว่าเอ้ยนี่เราเจอเด็กแล้วนะกด E ที่เด็กแล้วก็เอาเขาเนี่ยเข้าเตาอบไป มันจะสลับกันนะคะ เมื่อกี้เรานะคะเป็นฆาตกรคราวนี้เราจะต้องเป็นเด็กมากก็วิ่งหนีเขานะคะอย่าให้เขาเนี่ยเอาเราเข้าตู้อบได้นะคะน้องๆสมมุติว่ามีเพื่อนๆมาช่วยเราก็สามารถออกจากเตาอบได้เหมือนกัน และวิธีการเล่นมันก็เหมือนที่พี่แป้งชมพูดนะคะน้องๆก็เริ่มใหม่ปั๊บนะคะน้องๆหากน้องๆชนะเนี่ยมันจะขึ้นบอกอยู่แล้วว่าข้างบนเนี่ยเท่าไหร่ ซึ่งเกมมันจะมีประมาณ สาม เกมสลับกันไปสลับกันมาอยู่แบบนี้นะคะ ซึ่งใช้เวลาไม่นานค่ะ มันอยู่ที่ว่าไอ้หลังเนี่ยมันจะเกรียนไหมเพราะพี่แป้งเล่นก็โดนเกรียนนะคะแบบเล่นๆปั๊บมันก็ออกมันก็หลุดอะไรแบบนี้นะคะซึ่งวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะคะน้องๆแค่ชนะทั้งหมด ห้า ตาเท่านั้น อย่างตอนแรกที่พี่แป้งชมบอกว่าให้น้องเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ แล้วก็มาเล่นให้ชนะ ห้า ตานะหากมันขึ้นแบบนี้ให้น้องกด refresh ด้านขวามือนะคะ ที่เป็นปุ่มสีเขียวตรงนี้กดได้เลย จากนั้นมันจะขึ้นคำว่าเคมมานะคะ ให้น้องกดคำว่าเคมได้เลยค่ะพอน้องๆกดปั๊บมันจะขึ้นคำว่า teleport มานะคะ จะพาเราไปรับของอีกแบบนึงพอน้องๆเข้ามาแล้วให้น้องเดินไปบ้านสีส้มแล้วเข้าไปได้เลยนะคะ จากนั้นให้เดินตรงขึ้นบนเวทีไปเรื่อยๆ จะมีคำว่าเคมอยู่ด้านบนนะคะพอน้องๆเข้าไปในวงเนี่ยมันจะขึ้นของฟรีที่น้องได้มาเมื่อกี้ปั๊บน้องๆกดคำว่าเคมค่ะ buy item ศูนย์ Robux จะขึ้นน้องๆรับของฟรีชิ้นนี้ได้เลยค่ะ